สวัสดีครับ ผมแดนนี่ thecompass นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเรือ sampo กัน หรือว่าเรือตัดน้ำแข็งนะครับ คือถ้าทุกท่านไปเที่ยวฟินแลนด์สวีเดนเนี่ยนะฮะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการไปนั่งเรือตัดน้ำแข็งนะครับ ปัจจุบันนี้นะฮะเรือตัดน้ำแข็งเนี่ยจะมีอยู่ 2 บริษัทใหญ่ๆนะที่ให้บริการนักท่องเที่ยวนะฮะก็คือ1นะฮะก็คือเรือของ sampo นะครับซึ่งจะอยู่ที่เมืองเคมิประเทศฟินแลนด์นะฮะและอีกบริษัทหนึ่งนะฮะก็คือ Polar Explorer Icebreaker นะครับตัวนี้จะเป็นของประเทศสวีเดนนะฮะจริงๆแล้วหลักการคล้ายๆกันนะครับก็คือเรือทั้งสองลำเนี่ยนะฮะก็คือจะใช้ในสมัยก่อนเนี่ยเป็นตัวที่กระแทกน้ำแข็งให้เป็นร่องนะครับเพื่อให้เรือเดินสมุทรเรือสินค้าเนี่ยนะฮะออกไปยังทะเลเปิดได้ไปยังมหาสมุทรได้นะเพราะว่าเรือทั้งสองลำเนี่ยจะอยู่ในอ่าวบอสเนียนะฮะซึ่งอยู่ในทะเลบอลติกนะของ ประเทศ finland แล้วก็สวีเดนนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาเอามาประยุกต์เป็นกิจกรรมที่รับนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าไปเที่ยวในช่วงฤดูหนาวเนี่ยไม่ได้นั่งเรือตัดน้ำแข็งเนี่ยเหมือนกับไปเที่ยวไม่ถึงนะครับเพราะว่าเขาจะพาเราตัดน้ำแข็งไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งไปถึงบริเวณกลางทะเลบอสเนียนะฮะแล้วก็ตรงบริเวณนั้นเนี่ยเขาจะเจาะเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆเป็นสระว่ายน้ำนะครับ เขาจะมีชุดให้เราใส่นะเป็นชุดสีส้มบ้างสีแดงบ้างนะครับ ชุดเนี่ยมันจะช่วยกันความหนาวเย็นของทะเลได้ของน้ำได้นะครับเมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็จะลงไปแช่ในน้ำทะเลที่แบบติดลบ10องศา15องศาแบบสบายๆแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยถ่ายภาพให้นะเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกนะครับ พลาดไม่ได้นะฮะถ้าไปเที่ยวฟินแลนด์สวีเดนในช่วงฤดูหนาวจะต้องไปนั่งเรือตัดน้ำแข็งนะครับ